ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ย สังเกตอะไรไหมสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงแบบว่าโอ้ยมันมันเปลี่ยนแปลงอะไรไหมแบบว่าเอ้ยกล้อง กล้องใหม่ <laughs> กล้องใหม่ยัดแค่ อันนี้คือกล้องใหม่ครับผมโอ้โหแล้วคือแบบพอมันเปลี่ยนกล้องใหม่ปุ๊บรู้สึกไม่ชินรู้สึกแบบมันกล้องใหม่อ่ะรู้สึกเหมือนถ่ายคลิปแรกๆโอ้ยช่างแม่งช่างกล้องมันเนอะเรามาดูมีมกันดีกว่าครับผมเราเราอย่าพูดเรื่องกล้องเลยกล้องใหม่ก็กล้องใหม่ก็แล้วไงแม่เห็นผมอ่านหนังสือจึงหยอกผมว่าดีมากและหลังจากนั้นแม่ผมออกไปผมเกม YouTube นอนดูปิมคุงดูปิมคุงเฮ้ยนี่อะไรเดี๋ยวผมส่งผิดนะเพราะว่าเนี่ยผมว่ามีไม่ส่งผิดช่องละไม่ไม่ต้องมาส่งช่องนี้เลิกโพสต์ปั่นเถอะค่ะศิลปินเสียหายนะคะ save ศิลปินหน่อยไม่งั้นจะแจ้งทางค่ายนะคะ งือเขินอะฟินมากเดี๋ยวขาอ่อนอ้าอ้าโดอ้ามาคนละมักกะโรนีกันอยู่เนาะคนละมักกะโรนีกันฮะมาคนละมักกะโรนีครับมันต้มคนละวิธีกันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็พูดไปก็ไม่ฟังอ่ะก็ช่างมันเถอะนะครับอย่าไปสนใจเลยผมที่กำลังเล่นกับน้องสาวผมเผลอต่อยท้องน้องสาวลูกของผม ฮะเดี๋ยวมันมันไวมากมันมันไวจัดเลยอะคือน้องสาวน้องสาวแล้วเผลอไปต่อยท้องปุ๊บ น้องสาวแล้วแม่วันวันเล่นแต่เกมออกไปเล่นข้างนอกบ้างผมโอ้ยกไปเล่นกลางแจ้งไปไงแม่ไม่ครับไงแม่ไม่ครับกลางแจ้งกินมาม่าหนึ่งห่อเท่ากับไม่อิ่ม กินมาม่าสองห่อเท่ากับไม่หมด กูควรทำยังไงกับชีวิตดีนั่นสินะควรจะทำยังไงดีในเมื่อกินหนึ่งห่อก็ไม่อิ่มน้อยไปอีกกินสองห่อก็เยอะไปกินไม่หมดอีกมันควรจะทำให้มันแบบมาม่าให้มันปริมาณเยอะกว่านี้หน่อยนึงนะฟังไว้นะครับมาม่านะนักพยากรณ์อากาศวันนี้ฝนตกนะครับฝนสอบผ่าน นักพยากรณ์อากาศเชียร์แล้ว มันงงๆนะมันงงๆมันตามไม่ทันเลยอะโอเคโอเคโอเคทุกคนครับโอเคทุกคน stop stop ทุกคนทุกคนอยู่กันนะหยุดดูรูปนี้ไว้ดีๆนะครับแล้วฟังนะ แล้วฟังสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ไอ้มีมหาเนี่ยพวกมึงหยุดส่งมาได้แล้วเจอทุกอันเจอทุกโพสต์ไอ้มีมเนี่ยและตั้งแต่นี้ไปถ้าผมเจอผมจะแบนนะใครส่งมากูแบนนะถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองโง่โปรดจำไว้ว่าครั้งหนึ่งกัปตันเคยพยายามที่จะทำให้หุ่นยนต์ขาดอากาศหายใจ เขาอาจจะล็อกไว้หรือเปล่าล็อกคอให้ให้คนอื่นมาซ้ำอะไรเงี้ยเปล่าแบบล็อกคอไล่แบบให้ขยับตัวไม่ได้ไม่ได้จะขาดอากาศหายใจหรอกมันกูจะแถไงดีอะ <laughs> บี้เดอะสกาลงคลิปอืม Premous ลงคลิปมีมภาพมันทำไมอะ คือมันดีใช่ไหมคือคลิปมันน่าจะดีแหละเอ้ยดีนะคลิปมันดีไงมันก็เลยแบบอึ้งนิดนึงแบบ คลิปมันดีคลิปโอ้ยสนุกไงคลิปมันสนุกไงโรงเรียนประกาศรับเกียรติบัตรหน้าเสาธงแล้วคนรับชื่อจริงขึ้นต้นเหมือนผมโอ้ โห โอ้ไม่ใช่กูไอ้ ผมว่าหลายคนก็คงจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบว่าคือคนอื่นอะที่แบบชื่อเหมือนเราใช่ไหมเวลาที่แบบเขาได้กิตติบัตรไอ้คนที่นั่งข้างเราเพื่อนเราก็แบบเฮ้ยยินดีด้วยมึง มึงได้รางวัลดิมึงได้กิตติบัตร Minecraft เอาเสียงแพนด้าจริงๆมาใช้ในเกม Minecraft มีเสียงแพนด้าร้องตอนโดนตีจนตาย เอ่มอาจจะเป็นเสียง แพนด้าตอนที่อา อาร้องหาแม่หรือเปล่า ผมอายุสิบห้าสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเตี้ยไหมครับ คือเพื่อนๆในห้องผมสูงเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดังนั้น ตอนต่อแถวผมอยู่หน้าสุดตลอด ผมควรจะทำยังไงดีครับให้ตัวสูง มึงอยู่ศูนย์ฝึกยีราฟเหรอสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่เตี้ยสุดห้อง นั่นดิ มึงอยู่ศูนย์ฝึกยีราฟเลยไงฮะ ถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่เตี้ยนี่คือแบบ คือกูนี่คือเป็นหลักกิโลไปแล้วอะคือผมสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ อันเนี้ยนี่แหละนี่แหละของจริง ติดคุก โอ้ย ติดคุณ มันเฮ้ยมันเต็มไปหมดเลย ไปที่ไหนก็เจอไอ้ห่าเอ้ย YouTube เจอ Facebook ก็เจอ TikTok ก็เจอ เจอทุกที่ใจเกเรนะ คือเห็นทีไรก็ยิ้มทุกทีครับชายคนนี้ หมอ เสียใจด้วยค่ะ คุณมีชีวิตได้อีกแค่หนึ่งนาที คนไข้แพลง หมอทำไรคะเนี่ย คนไข้ทำให้หนึ่งนาทีที่เหลือของผมนานที่สุดไง ใครไม่เชื่อมันนานจริงก็ลองไปลองแพงดูนะครับ ตอนนี้หยุดหยุดคลิปเลย หยุด stop ปุ๊บ ลองไปแพงดูสักหนึ่งนาที โคตรนานอะทำบุญเพื่อกลบบาป ย้ายศาสนาเพื่อ reset บาป ลูกพี่ยังลูกพี่เขามาสอนแล้วนะเนี่ยลูกพี่เขามาสอนนะ เมื่อทำข้อสอบไม่ได้แต่ครูดันมองมาพอดี อ๋ออ๋อเด็กอ๋อละอ๋ออ๋อแล้วก็เวลาที่ครูมายืนดูก็เลยแบบว่า อ๋ออ๋อ ไม่รู้หรอกก็ทำเป็นรู้ไปงั้นแหละ จริงๆก็ไม่รู้หรอก ขอถามหน่อย สุนัขเป็นสัตว์บกแต่ทำไมถึงวางไข่ในน้ำครับ <laughs> โอ้ย มันคงจะร้อนแหละมั้ง มันเลยวางไข่ในน้ำ <laughs> กาแฟหรือชาคะ กาแฟค่ะ ผิดนะคะนี่ชาค่ะ <laughs> ไม่เด็กก็ไม่ได้กินไป ไม่ได้กินทั้งกาแฟทั้งชา ไม่ได้กินทั้งคู่ ทายผิดไงโอ้ยแอร์โฮสเตสเขาอุตส่าห์มาถามว่านี่คืออะไร ให้เดาว่านี่คืออะไรฮะมึง มันคือกาแฟหรือชา มันคือกาแฟไม่ใช่หรือชาเฮ้ยบิมมันคือบีมมันคือบีมโดดเรียนสมัยก่อน โดดเรียนสมัยนี้ ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนนี่โอ้โห ต้องปีนรั้วหนี เดี๋ยวนี้ไม่ต้องปิดไมค์ปิดกล้องนอน แค่นี้ก็คือการโดดอย่างหนึ่งแล้ว แต่ก็ระวังตอนครูเรียกชื่อแล้วกัน คนอื่นตอนอยู่สวนสาธารณะ ตัวกูตอนอยู่สวนสาธารณะ <laughs> อย่าละละมีความเศร้านะจริงๆในมีนี่มีความเศร้าแทรกเข้าไปอยู่นะครับ คนที่เป็นแบบภาพที่สองก็จะ <laughs> เล่นจริงใจคนเดียว วันก่อนไปนั่งกินเบียร์กับเพื่อน อ๋อ อันนี้อันนี้รู้แล้วครับ แล้วก็ถ้าถ้าใครไม่รู้ก็เชิญเชิญอ่านครับ ก็กด stop แล้วอ่านได้นะครับ เป็นเป็นเรื่องสั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดนะครับ ว่าเวลามีค่านะครับ ก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ปัญญา ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนใช่ไอคนส่งมีมมาปัญญาอ่อน มันก็จริงของเขาอ่ะมันก็มันก็จริงเออมันมันก็ถูกแหละ มีมกากมากไม่ตลกเลย <laughs> อยากพูดคำเนี้ยแต่ก็พูดไปได้เนี่ยมีคนพูดให้แทนละเดี๋ยวถ้าผมพูดว่าเอ้ยมีมกากเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็ไม่ส่งมีมมาอีกนะครับผมก็ก็อยู่ยากอีกแซนด์วิชไส้ทูน่ามาโอ้ my god อยากลองไหมล่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะอยากลองหน่อยไหมลองแซนด์วิชหมายถึงว่าลองกินแซนด์วิชอยากลองหน่อยไหมอ่ะ Juice World เข้าไปเกิดใหม่แล้วครับเกิดใหม่เป็นร้านขายน้ำปั่นเฉยเลยฟังนะไอ้หนุ่มฉันมีเวลาไม่มากวาบหนังนั่นก็คือไอ้เหี้ยมึงกลับมาบอกก่อนแล้วค้างคาไงพี่ครับพี่ดูหนูไหมดูไอ้โรคจิตไม่สามารถติดต่อเอาคือน้องเข้ามาทดสอบสังคมหรือว่าอะไรคือเอาละไอ้นี่ก็ไปตอบครับไอ้ไปตอบดูเฉยเลยอะไรของเขาวะ Oppo Samsung อ๋อมันเป็นคู่แข่งไงก็เขาก็มีกลยุทธ์ในการจัดการกับคู่แข่งนะครับก็นี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งการโจมตีรู้ไหมว่าทำไมตอนนี้มันถึงมืดข้างหลังผมตอนนี้คือก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าตอนนี้มันมืดใช่และเสื้อผมก็เปลี่ยนลายด้วยมันเกิดขึ้นเพราะว่าแบตหมดครับตอนนี้ตอนนี้ก็ชาร์จมาแล้วนะครับตอนนี้ก็แบตกลับมาแล้วนะครับก็คือเมื่อกี้ที่มันแบบว่าตัดไปก็คือแบตหมดแต่ไม่เป็นไรเรามาต่อกันเลยคนเลวอย่างผมทำบุญไปก็ไม่ได้บุญขนาดให้อาหารปลาปลายังไม่กินก็ให้ไปทั้งถุงคือเขาก็ให้ไปตั้งเยอะนะทำไมไม่ได้บุญวะผมเพราะว่ามันมันน่าจะบั๊กแล้วแหละเพราะว่าเพราะว่าหลอดหลอดไปว่าบุญบาปเงี้ยมันน่าจะบั๊กนะครับสิบแปดลบเก้าแต่ โอ้ไอ้นี่คือก็ไม่วันที่สุดสิบแปดอ่ะตัดหนึ่งปุ๊บอ่ะดึงหนึ่งมากลายเป็นสิบแปดเหมือนเดิมกูต้องทำไงวะเนี่ย Emerald แปดแลกหนังสือ Enchant อ่า Emerald เก้าได้สามอันนี้สิบแปด Strong ขึ้นอย่างเงี้ยกราฟขึ้นอย่างเงี้ย เอ็ม ซี มันยังมันยังคิดเป็นเลยผมที่ดูปกติความเกเรที่ซ่อนไว้เบื้องหน้าอาจจะเป็นอีกคนนึงแต่เบื้องหลังแล้วเป็นอีกคนนึงแอบไปอัดคลิปอะไรตัวเองไว้อย่างเงี้ยไม่รู้ไม่ใครรู้ Dad น่าน Mother Room Teach แม่ห้องสอน City Buffalo นครนายกอาจจะอาจจะใช้ได้เฉพาะช่วงนี้นะคือช่วงนี้ก็ใช้ได้แหละก็แบบ City Buffalo ก็น่าจะใช้ได้นานอยู่แหละก็น่าใช้ได้เรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงถึงวันนั้นอะเพราะบ้านมึงไม่สวยเลยระเบิดให้มึงสร้างใหม่จริงๆกูเหงามีอะไรทำถึงจะสร้างสวยกูก็ระเบิด creeper น่าระเบิดโอลิมปิกอายุน้อยสุดเออไม่มีเหตุผลหรอกคือมึงอยากระเบิดอะคือมึงแค่มึงกวนตีนแค่นั้นอะคือมึงกวนตีนทำไร ฟังเพลง เธอเป็นแฟนกันไหม ฟังอยู่เหมือนกัน พูดไม่คิด ควาย ปิดโทรศัพท์แล้วก็วางที่เดิม แล้วไปนอนนะ กูเชี่ยคันหลังว่าเกาให้หน่อยเพื่อนได้ได้คันตรงไหนวะ กูแถวแถวมองโกเลียเพื่อน <laughs> โอ้ยตายแล้วตรงไหนวะมองโกเลียอ่าต้องมาไล่หาอีก คือมึงก็เก่งนะ คือมึงก็จำได้ว่าตรงไหนมองโกเลียแล้วมึงมึงรู้ด้วยนะ คือมึงเก่งอ่ะ โอเคก็มานี่ละกันนะครับสำหรับมีมภาพนะครับ ใครอยากส่งมีมภาพ รอครับ รอให้ผมโพสต์ อี พี ต่อไป แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องส่ง inbox นะเข้าใจไหม ไม่ต้อง inbox นี่เนาะ inbox นี่เฉพาะแบบว่าติดต่องานหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า Photoshop แค่นั้นพอ ไม่ต้องส่งมีมเข้าใจ โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Memepap นะครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม กูละเบื่อกับโควิดอยู่มาหลายปี กูรำคาญอยากจะตบ มึงนะมึงเป็นตัวแล้วกูจะตบมึงให้มันเลยไปเลยในไอ้นวลดอ